ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ The Sims Free Play ค่ะ วันนี้เนี่ยพลอยก็มีภาคพิเศษออกมานะคะ เป็นวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นปาร์ตี้วันคริสต์มาสกันนะคะ เป็น part พิเศษในภาคบาร์บี้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมารีวิวชั้นใต้ดินที่บางคนอาจจะรอคอยการเปิดตัวอยู่นะคะ โอเค อันนี้นะคะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นแบบห้องของเล่นอะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นห้องอาหารนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ยืนหล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเซฟบี้นั่นเองค่ะ แขกรับเชิญของเรานะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ เอาเป็นว่า น้ำขอโทษ แทนพี่ชายเฮงซวยด้วยนะคะ
ส่วนสเตซี่นะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกัน นี่ค่ะ พระเอกนางเอกของเรื่อง นี่คือใครให้ทายสองคนนี้
ว่าคิดจะทำอะไรอ่ะ
คือ
มีแผนอะไรอยู่ บอกมานะ
เคนกับบาร์บี้นั่นเองนะคะ เคนเนี่ยแต่งตัวเป็นซานต้า ส่วนบาร์บี้นะคะแต่งตัวเป็นแซนตี้ค่ะ ก็แต่งตัวเป็นในธีมคริสต์มาสนั่นเองนะคะ แล้วเชลซีอยู่ไหนเนี่ย นี่เชลซีนะคะ เชลซีก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดปกตินะ เป็นชุดเล่นอะไรพวกนี้
ฉันดูปลาเดียวเนี่ยฉันก็รู้แล้ว ว่าตัวฉันกับอะไรดี ไม่กล้าเข้าใกล้
ต่อไป
มันยังไม่กล้ามองหน้าฉันด้วยซ้ำ
เราจะแนะนำเซฟบี้นะคะให้บาร์บี้รู้จัก
แกพยายามน้อยไปเปล่าไฟ
ไม่หลายว่ายุ่ง
คราวหน้าเป็นคิวแก แกก็พยายามให้เต็มที่แล้วกัน เผื่อว่า
ห้องวันคริสต์มาสนี่พลอยจัดเป็นพิเศษเลยนะคะ อยากเล่นมานานแล้วอะแต่อดใจอยู่
พรุ่งนี้ฉันจะไปรับอีน้ำ จะดูซิว่าเด็ก จะตรงสเปคหรือเปล่า
พ่อคะแม่คะ หนูมีคนอยากให้พ่อกับแม่รู้จักค่ะ ใครอะลูก เขาชื่อเซฟี่ค่ะ เป็นเพื่อนคนแรกของหนู ตอนที่หนูเรียนจบแล้วนะคะ หนูเจอเขาตอนที่พาจารีน่าไปเดินแบบนะคะ เขานิสัยดีแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลยนะคะแม่
กี่เราก็ฉีดฉีดยาค่ะ
เหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือหนูรู้สึกดีกับเขา
กราบทูลว่า
แบบที่ไม่เคยรู้สึกกับ
ชวนหนัก
ใครมาก่อนเลย
ขาหักหลายท่อน
พ่อกับแม่ว่าหนูเลือกคนถูกไหมคะ
เพื่อเอาเลือดข้าง
ไม่รู้สิจ๊ะ พ่อก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพื่อนของลูกเลย
แล้วตอนที่พระองค์มาถึงที่โรงพยาบาล
งั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็มาแต่ตัว อย่าว่าแต่ผู้ติดตามเลย ค่าผ่อนเนี่ย ก็มีเท่าที่ปกปิดร่างกาย ทางเราอ่ะจนปัญญาจริงๆ ไม่รู้จะไปตามหาญาติหรือองครักษ์ของพระองค์ที่ไหน
ป้อนเขาแล้วนะคะ แต่เขาไม่กิน จะให้หนูทำไงดีคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเซปี้นะคะ ฉันรู้แล้วว่าสเตซี่แนะนำให้ฉันรู้จักแล้วล่ะ ครับ ผมเป็นเพื่อนของสเตซี่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฉันรู้นะ ว่าเธอกับสเตซี่
หมอย้ายพระองค์จากห้อง
รู้สึกดีกันน่ะ
ICU
เปล่านะครับ
มาอยู่ห้องพักรวม
เป็นแค่เพื่อนกันเฉย
เพราะว่าอาการของคุณดีขึ้นมาก
ๆ ฉันเป็นผู้ชาย อาบน้ำร้อนมาก่อน
แล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมกินอาหารเลยคะ
ฉันดูออกนะ ครับ ผมรู้สึกกับสเตซี่แบบที่ไม่เคยรู้สึกกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน
แต่คุณต้องกินค่ะ เพราะว่าสายอาหารหัก ต้องทานยาแก้ปวดอย่างแรง
เธอน่ารักมากเลยนะครับ
ถ้าคุณไม่กินอะไรเลย ยาจะกัดกระเพาะ
ฉันรู้ เธอเป็นลูกของฉัน เธอน่ารักจริงๆแหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันก็ฝากดูแลลูกสาวฉันด้วยนะ ครับ เสียงนี่ดูขรึมๆไปไหม ไม่สบายมันก็เลยพากย์ยังไงไม่รู้อะ
ถ้าคุณไม่กิน ฉันจะเรียกพยาบาล
เดี๋ยวเรานะคะจะให้ทุกคนไปรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันดีกว่า
และให้อาหารเหลวลงไปในท้อง ถึงคุณจะดิ้นยังไงก็สู้แรงพวกเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณมีสองทางเลือก 1 จะกินเอง หรือ 2 จะให้จับกรอกอาหารทางสายยาง
เชลซียังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังเด็กเกินอะ เฮ้ย บาร์บี้นั่งผิดที่แล้ว
ดี
โอเค
เตรียมอุปกรณ์ให้อาหารทางสายยาง
นั่งหันหน้าหากันก็ได้
แล้วก็ไปเรียกคนมาเพิ่มด้วย ด่วนนะคะ
น้องยังกินไม่ได้นะคะ พลอยก็เลยแค่ให้น้องมานั่งด้วยเฉยๆนะ
คุณเป็นคนเลือกวิธีนี้เองนะคะ
แล้วก็อีกอย่างนะคะ คือวันนี้พลอยจะให้เชลซีโตดีกว่าเนาะ กินได้เยอะๆเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ครับ ว่าไงเซฟี่
หมอคะเป็นครั้งสุดท้าย
อาหารบ้านฉันอร่อยไหม
คุณจะกินเอง
อร่อยมากเลยสเตซี่
หรือว่าจะให้จับกรอก
ก็ไงแล้วแหละ แม่ของฉันทำนี่ ใช่ไหมคะแม่ ใช่แล้วจ้ะ แม่ว่านะ ลูกทั้งสองคนก็เหมาะกันดีอะ
จับผู้ป่วยไว้ หมอจะถอดท่อเข้าทางจมูก
รู้นะว่าคิดอะไรกัน เปล่านะคะแม่ เปล่านะคะ เป็นเพื่อนกันเฉยๆค่ะ
อืม
แม่รู้น่ะ โกหกคนอื่นได้ แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้หรอกนะ ใช่แล้วค่ะแม่ หนูก็ว่างั้นแหละ พี่สเตซี่กับพี่เซฟปี้อะเข้ากันมาก <laughs> พูดไปนะเชลซี <laughs>
ก็ได้ค่ะ หมอป้อนเองก็ได้
นี่เราก็นั่งกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปดีกว่า หามุมสวยๆ นี่
เราถ่ายอาหารมา
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้บาร์บี้กับ ให้น้องเขากินให้เสร็จไปเลย ให้เขามาเต้นกันละกัน
ถึงจะเป็นเจ้าชายได้ยังไงคะ
ให้บาร์บี้มาดูทีวีแล้วกันนะคะ
เสด็จกลับไปเมื่อวานนี่เอง
นี่ เราต้องทำให้มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันหน่อย <laughs> เออ สเตซี่ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอน่ะ อยากจะบอกมานานแล้วด้วย คือฉันรู้สึกดีกับเธอนะ รู้สึกแบบเกินเพื่อนอะ ฉันไม่รู้นะว่าฉันคิดไปคนเดียวหรือเปล่า แต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเจอเธอ ฉันก็รู้สึกว่าเธอนั่นแหละ คือคนในฝัน ฉันก็รู้สึกเหมือนเธอนั่นแหละเซฟปี้ ฉันชอบเธอตั้งแต่แรกพบ เธอนิสัยดีมากเลยนะ เธอดูเรียบร้อย เฮ้ย ฉันดีใจจัง ได้เจอคนดีๆแบบเธอ งั้นเอางี้ไหม เราลองมาคบกันไหม จะดีหรอ ก็ดีนะ ไหนๆฉันก็รู้จักกับพ่อกับแม่เธอแล้ว งั้นลองหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอ้ยเขินแทน งั้นฉันขอเรียกเธอว่าที่รักนะ แล้วแต่เลย ฉันสัญญานะ ฉันจะดูแลเธอให้ดี เหมือนที่ฉันสัญญากับพ่อเธอไว้ สัญญาแล้วนะ ฉันสัญญา เอ้ยเขินแทน ความสัมพันธ์น้อง เฮ้ย จุ๊บแรกไม่มีแล้วอะ เราจุ๊บแรกไม่ทันน่ะ งั้นเอาเป็นจูบมือแล้วกันนะคะ เอ้า <laughs> นึกว่าจูบมือจูบแบบนี้เหรอ จูบแบบร้อนแรง ไม่นะเซฟปี้ มันเยอะเกิน เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็น hand kiss จูบที่มือไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรค่ะ เราให้น้องเขาจูบแรก นี่เซฟปี้ ฉันขอโทษนะ ฉันเกินไปหน่อย เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมา HBD Chelsea กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้บาร์บี้มาทำเค้กก่อน บาร์บี้อยู่ไหนเนี่ย โอเค เชลซี ถึงวัยโตแล้ว แต่ยังไม่เอาดีกว่า ให้มาคุยกับสเตซี่ก่อน พี่สเตซี่คะ หนูมีเรื่องอยากจะถาม ว่าไงจ๊ะ พี่ว่าซันตาคลอสมีจริงหรือเปล่าคะ ซันตาคลอสเหรอ พี่ว่ามีจริงนะ เขาเป็นยังไงคะ เด็กคนไหนที่ทำตัวน่ารัก เรียบร้อย ซันตาคลอสก็จะเอาขนมมาให้ แต่ถ้าเด็กคนไหนดื้อ ซน ก็จะเจอกับครัมปัส เปลี่ยนจากขนมเป็นไม้เรียวแทน ส่วนเด็กคนไหนที่ดื้อมากๆนะ ครัมปัสก็จะจับใส่กระสอบโยนลงน้ำจ้ะ ใครที่เป็นเด็กดีนะ ซันตาคลอสก็จะให้แต่ขนม งั้นหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ หนูไม่อยากเจอครัมปัส ครัมปัสน่ากลัว ดีแล้วจ้ะ เฮ้ย เดี๋ยว วันนี้ก็วันเกิดหนูแล้วนี่เชลซี เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ ตั้งใจเรียนด้วย ห้ามดื้อนะรู้ไหม ค่ะ พี่เชลซี <laughs> พี่เชลซี พี่สเตซี่ ขอบคุณนะคะ เราให้เชลซีโตเลยดีกว่าค่ะ
ขอให้สมปรารถนาด้วยเถอะเจ้าแม่สะเดาปาดเจ้าขาเมื่อนี้ลูกมาขอเลขเด็ดอีกสักงวดนะเจ้าค่ะ
ทำไม เฮ้ย เชลซี เชลซีขาหาย เชลซีขาหาย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องกันดีกว่า
ออกมาออกเต้าหูเจ้าค่ะ
เรามาแต่งตัวให้น้องกันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาว เอาชุดไหนดีนะ เฮ้ย อันนี้น่ารัก เดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัวให้เชลซีก่อนนะคะ ตอนนี้เชลซีก็โตเป็นวัยประถมแล้วนะคะ นี่เราก็แต่งตัวให้น้องใหม่
สมองคุณได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
เพราะว่า ชุดวัยพรีทีนมันไม่ค่อยมีนะคะ
อาจส่งผลความทรงจำบางอย่าง ต้องรอสักพัก
แล้วนี่ก็ห้องนอนน้องอีก
กว่าความจำจะกลับคืนมา หรือไม่ คุณก็อาจจะจำอะไรไม่ได้เลย ต้องรอดูกันอีกที
ก็ให้น้องเล่นอะไรในห้องตัวเองไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็
ในเมื่อคุณจำได้ว่าคุณมาจากข้างนอกปาลวัต
part หน้าเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เนาะ
เดี๋ยวฉันจะไปแจ้งทางตำรวจให้เขาทราบ
แล้ว
เผื่อเขาจะติดต่อกับทางกงสุลของคุณ
สเตซี่กับ เซปี้ล่ะ
แล้วคุณจำชื่อตัวเองได้หรือยังคะ
โอเคค่ะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะ งั้นก็จบด้วยภาพของเชลซีแล้วกันค่ะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ
คุณจะเป็นเจ้าชายได้ยังไงคะ
แล้วก็
ในเมื่อเจ้าชายเพิ่งเสด็จกลับไปเมื่อวานนี่เอง
ความรัก ของเซปี้แล้วก็สเตซี่นะคะ จะเป็นยังไงต่อไป เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามกันใน part หน้านะคะ
ทางหนังสือพิมพ์ชักทีวีออกข่าวกันโครม
สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย